สบายดีพี่น้องวัสุโขสุคนเนาะ สบายดียามแรงพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากัน สบายดีแล้วลูก ทุทุ มาคำลุงมันจะไปเที่ยวได้มั้ยนี่ ทุหากระตื่นแต่นอน พาลูกชายมาในเมืองพี่น้องเอ้ย พาไปไปเที่ยว สะหวันนะเขตบุญสวงเฮือเนาะ โอ้ลูกสาว บ่ได้ว่าว กระเป๋ามียังอะนะ นี่เป็นสวนเจ้าอนุวงศ์พี่น้องเอ้ย บ่อนจอดรถ ตัวเมืองสะหวันนะเขต
ป๋าพี่น้องเอ้ย ครั้งแรก ครั้งแรกบ่นี่พามาคำลูกมาหรือว่า เฮ้ยบ่แม่นปีก่อนก็มาบ่แม่นบ่ อืมก็คือปีนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีโอกาส
เรายังบ่เคยมากลางคืน
มีโอกาสได้มาเที่ยว
วันนี้เขามายามแลง
เปิดหูเปิดตาเนาะงานบุญ ออกพรรษาประจำปีเนาะแข่งสวรรณเขตเนาะ หมอนี่ยังแบบทรงลงเชียงเลงอยู่นะเบิก ยังทรงลงเชียงเลงอยู่
ยังมันเป็นอย่างไร
ย่างไกลเนี่ยยังน้อยเนาะ ย่านแล้ว
ย่านนั้นมันใส่ไปบุ
อนุสาวรีย์ ฐานหนูหักได้อยู่นี่ได้ เจ้าสิวาน อันฐานอนุวงศ์วงศ์บ่แม่นเด้อ
บ้านน้องหักคอยรถทานนั้นง่วงง่วง
อืม สุภานุวงศ์นุเวงบ่แม่นเด้อ
เก็บก่อนรถ
หืม
เสียงมึงมึงอยู่รถ
บ่บ่อันนี้ยังแบบว่าฮะก็เริ่มต้น
บ่แม่นชุด
พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะก็เริ่มย่างเข้าไปเนาะแต่ว่างานอยู่ข้างในพุ่นเด้อ อันนี้คือเฮาสิเข้าไปข้างในเนาะ บรรยากาศยามยามมื้อแลง อันนี้คือยามมื้อแลงเนาะ อากาศยามมื้อแลง
บ่เคยมาจากเสือ
อันนี้นะเฮาสิอยู่ทางสวนพี่เด้อพี่น้องเด้อเฮาเข้ามาทางนี้เนาะ สวนหนูหักภูมิสวรรค์เด้อทางนี้เด้อเฮาเข้ามาทางนี้เนาะ
โอกาสดีมาอีกแล้วทางแผนกแรงงานและสวัสดิการสังคมแขวงสะหวันนะเขตจะได้เปิดโอกาสจัดแรงงานขึ้นที่เดินสวนเจ้าภาพทานหวักคุ้มสวรรค์เนื่องในโอกาสวันออกพรรษาตลอดประเพณีประจำปีพุทธศักราช
เข้ามาทางตลาด อ่า สวรรค์ไซนี่เด้แถวสามัคคีไซเนาะเข้ามาทางเซโนตัวนี้ ถ้าว่าเข้าทางโรงพยาบาลก็สิอยู่ทางนั้นเนาะส่วนทางนั้น
สองพันสิบสี่ โดยงานครั้งนี้แม่นจะได้จัดขึ้นถึงสามวันเต็ม
อ๋อถ้าเขาทางนั้นเขาเขาบ่ได้เนาะ
กาพวกมาทางนั้นเขาก็เข้าทางนั้นได้
สิบเจ็ดและวันที่สิบแปดของเดือนตุลา
โอ้ย
สองพันสิบสี่ นี้เริ่มแต่เวลา แปดโมงเช้าหา สองโมงแลงของทุกๆวัน งานครั้งนี้แม่นมีหลายหัวหน่วยที่ต้องการให้งานจำนวนหลายเฉพาะเมนเขตเศรษฐกิจพิเศษสะหวันนะเขตมีเงินเดือนดี
มามามาสิ
บักหำลุง หำลุงคึกแหละอ้าวเห็นของเล่นละบาดนี้ <laughs> เห็นรถแล้วอีบาดนี้ งานข่าวโลด
ผู้ร้ายใช่ไหมวะ
ยังอยู่ฮะ อันนี้คือทางเข้าเนาะคนก็สิบ่หนา สิบ่หนาแน่นหั้นใดคนก็สิบางๆ พู้นแหละคนสิหลายอยู่ข้างในพู้น ผู้คนสิหลายอยู่ข้างใน
เคยเห็นอยู่บ่ ยัง เออรถบังคับลูกขี่นี่
อืม
กระทง เออ มันมีหลายหน่วยอยู่ กระทงบ่ เริ่มต้นเช้าพันกีบจ้ากระทงสวย ภาษาไทยภาษาไทย
ตอนนี้นะบ่ได้ย่างเบิ่งหยังดอกย่างเบิ่งคน แล้วก็ของซื้อของขาย
แรงเลยเลยสิหลายเนาะ
อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นหยังก็อยากได้บาทนี่ลูกชายนี่สิไปไสเอ้า มันหลุดแล้วไปโลดได้ตอนนี้ได้ อี อุ้ย มันจะเอายนต์บ่จะเอาเครื่องบินบ่หรือจะเอาปลา อันเท่าไหร่
ตั้งไว้ก็สามสิบห้า
ตัวใดก็เอานะหมอนี่นะ เอาปลาบ่หรือเอายนต์ให้มัน เฮ็ดหยังก็อยากได้พี่น้องเอ้ยลูกชาย ใครแต่ว่าเอื้อยมันบ่อยากได้นำ หมู่บ่มาบ่ ฮะ มามื้ออื่น เจ้าบ่ยนต์นะให้ เด้ยนต์ <laughs> ไปเบิ่งน้องไป กับปลาแล้วไปเลยได้นี่ ไปอยู่บ่มันนักพ่ออยู่บ่ เออบ่ไปมันนักอยู่ เออ ไปให้มันถือ ไปยังเอ้ย บัดทิ่มบานนี้ บ่เป็นเล่นซ้ำ ปะผู้เอาเอาไปเล่นอยู่ผู้ ไปเล่นอยู่แคมป์คลองผู้ไป คนหลายได้พี่น้องเอ้ยเริ่มหลายแล้วคนเนาะ ถือถือเอานะ ธงรถนะถือเอาธงรถ บ่อยากบางหลามบ่อยากยังบ่ มันอยากยังบ่ หื
โมทนาเนาะบุญนำเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อ อ่าจิตพอต่อใจที่บ่ได้อ่านชื่อเสียงเรียงนามก็ได้บุญเต็มกันได้ออย่าโยมเนาะหาบุญกุศลเนาะหาเกิดจากจิตจากใจเด้อญาติโยมเออจิตใจบุญเป็นกุศลมันจะเจ้าทำไหนเลย ได้บุญเต็มกันเด้อเอาสาธุ อ่ามันจะเจ้าทำไหนเป็นบุญกุศล อ่าให้อยู่ดีมีแรงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาอ่าด้วยอำนาจบุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นบันไดแก้วอ่าเป็นเรือทองของนางให้สำเร็จสมหวังดังมโนในใจในใจเจ้าปรารถนา
เป็นเจ้าหน้าที่เนาะตำรวจ ดูแลความสงบ ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย ฮะ ไผ อยากกินซะบ่ เอากินก็สั่งเอาเอ้ย
ได้ผลได้โชคมีชัยกันหลายศรัทธาญาติโยมเนาะอ่าแต่ยังว่าอ่าฝากให้เป็นบุญฝากให้เป็นเป็นทรัพย์อ่าเอาสัตว์ภายนอกที่มามาได้ในชีวิตประจำวันอ่ามันต้องเอาสัตว์ภายใน อาจจะให้นอกคือให้เพื่อได้เจอกับใครอยากจะฟังเออไปตลอดภพตลอดชาติเนาะอ่าบางคนก็เป็นยังเป็นยังเป็นหนักเป็นเป็นกันอ่าเสียกันหนักหนักกระทำบุญบ่คือกันเนาะเออเป็นยัง
ไม้ละซาวบาท คันแม่นไล่เป็นเงินบาทก็บ่ฮอดดอกซาวบาทเนาะ สิบพันนี่ก็ ประมาณสิบ สิบห้า สิบหกบาทหั้นแหละประมาณนั้นเนาะ ไม้หนึ่ง ก็ยอมรับได้พี่น้องเอ้ยเนาะงานเทศกาลแบบนี้มันก็ต้องแพงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ปกสนครไปสองซ้อมแล้วงาน
พี่พี่พี่ มาพี่
อ่ามาเลยมาเลยนี่ผ่าผูกแขนแม่แม่จะไม่ไปกันเลย
เล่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 
สามสิบพันกีบคืนนี้
เล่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 
อ่าหมดแล้วหมดเลยเนาะในงานเนาะหมดแล้วหมดเลยเนาะ
เดินบ่ทั่วดอกพี่น้องเอ้ยเดินบ่ทั่วเนาะ
อ่า บาบาเป็นของผลึกของงานบวงสรวงพญานาคในคืนนี้เนาะจะเนาะบ่ได้เอามาหลายบ่ได้เอามาหลายเด้อให้พี่ให้น้องมาบูชาเนาะจะเนาะอ่าบูชาได้เลยสามสิบพันถ่ายผูกแขนอ่าอ่าถ่ายผูกแขนตามวันเกิดสิบพันกีบนะดอกไม้ธูปเทียนสิบพันดอกธูปห้าพันดอกไม้สิบพันนะจ๊ะเนาะขันขอศพขอเฮงก็สามสิบพันกีบจ้ะเนาะก็สาธุบุญเนาะจ้ะเนาะมาได้มาได้เด้อยังบ่ยังโบหลายเด้อกำไรแขนยังโบหลายของดูดสับดูดโซกเนาะของพญานาคเนาะจ้ะเนาะอ่าสามสิบพันกีบ
โอ้บรรยากาศแนวไหนคนหลาสิหลายกว่ายามกลางเว็นเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ่อขอประชาสัมพันธ์เนาะเรื่องรถจักร เรื่องเรื่องรถจักรเรื่องรถจักรบอกอีกเทื่อนึงเด้อไผจอดรถจักรอยู่ขั้นเทิงอยู่ทางเทิงลานพญานาค ทุกคันเลยเอาออกเลยคันในภายในสามสิบนาทีบ่เอาออกเจ้าหน้าที่เอาเข้าห้องกันอ่าปกสนครไว้ก่อนหลังบุญอย่าว่ากัน
อืม
มันบ่เคยเห็น
เอาต่อมาเด้อเนาะอ่าบูชาฝ่ายผูกแขนแล้วอ่าบูชาฝ่ายผูกแขนตาม
มุกดาหารทางนั้นเนาะ โหไปฮอดพุ่นเลย แม่กับลูกเขาแล่นนำกันอยู่ เขาขายกระทงอยู่นี่เนาะเขาสิลอยกระทง อืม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 
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่บายบายบายเด้
หมอจำได้พี่น้องเคยขี่
ย่านหยังกันนะ เออพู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 พาไปเบิ่งกันนะพู ให้สิย่านขากละบัดนี้ <coughs> รวมเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะนะตั้งแต่ มันสิว่าแสงอันผีกระสือบ่ เขาปล่อยผีกระสือขึ้นไปแล้วพุ่น บ่ผีกระสือแหละแนวนั้น มันลอยได้เด้ นี่เขากำลังสิปล่อยกันอีกตัวหนึ่งฮะ ผีกระสือ ลูกชายย่าน มันสิไล่เขาอันเอ้าตก ไฟแห้งแล้วมันสิไหม้ มันบ่พึ่งซ้ำ โอ้ยไหม้แล้วว่ะนี่ ไฟแห้ง บ่มันต้องลงไปแบบไปจุอยู่หลุมพุ่นน่ะนะต้องลงไปจุอยู่หลุมเพื่อมันปลิวเด้ ไฟอยู่ไสอันนี้ เออวงยังน้อยอยู่ฮะ
โอ้ยบ่คักมาได้นี่นะ มันบ่สมบูรณ์ แบบเนาะ
วิทย์บ่วิทย์ต้นไม้อยู่บ่
คอยคอยมันขึ้นมาสูงได้นี่นะ
เอามันก็สิขึ้นเรื่อยๆ
มันสิเบิดบ่แห้งเลย
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวต้นน่ะผู้ผู้ผู้ขึ้นข้างไหนต้นน่ะผู้ เออบรรยากาศนี้กลางคืนพี่น้องให้คนก็หลายเนาะ คนหลายอีหลีเด้ ไฮไลท์ในงานนะนี่นครไกรสอนพรหมวิหาร กลุ่มบ้านพัฒนาที่หก โอ้ คืนนี้แหละ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ลงมาลอยกระทง เก็บภาพ บ่ลอยกระทงให้ ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะทางเทิงก็สิประมาณนั้น เนาะก็สิได้จบคลิปไปส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้เนาะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้าเบิ่งมาชมเด้อเนาะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นมุกดาหาร อืมสำบายดีสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายว่าซั่น
ใช่หาว มาลองก่อนบัด อะไรอะไร หนึ่งสองอีลาดาวัน โอ้ย คนกำลัง หลายเนาะ
ฮอดแล้วเริ่มฮอดแล้วบ่ไหวแล้ว
เริ่มอากาศ <laughs> อากาศมันแออัดเลยเด้ โอ้คนหลายขนาดเลย คนขายก็หลาย กำลังเริ่มมาเนาะ เพราะแต่ตอนนี้มันยังบ่ดึกเด้หากะเจ็ดโมง เบิ่งบรรยากาศภายในงานเด้อพี่น้องเด้อ คนหลายโพดโพร อิหยังซานี่นะ ฮะ เออรถซิ่งอยู่นี่
คนไงแม่ หกหนึ่งสองห้าพันกีบเลยได้สี่
มิลินดา
ผู้ดีเลย
ทางพี่สามสิบพันแถมสอง แถมจอกสองเลย สามสิบพัน
ว้าทุก
จากแก้วละหกสิบพันนี่นี่นี่หกสิบพันเอาออกเลยนะทีมงานเอาออกเลยนะหกสิบพันนะ ขายสามสิบพันไปเลย สามสิบพันแถมสอง
ว้าทุก
ซื้อสองแถมห้าเอา เอาเอาเอาไป